ระบบถ้ำ Langun Gobingob หรือถ้ำ Calbiga เป็นระบบถ้ำที่ใหญ่ที่สุดใน philippines และเป็นหนึ่งในระบบถ้ำที่กว้างที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตั้งอยู่ในเมือง Calbiga จังหวัด Samar มีพื้นที่ประมาณ 2,968 เฮกตาร์ เปิดโอกาสให้ผู้สำรวจได้สัมผัสกับเขาวงกตของถ้ำหลัก 12 ถ้ำที่มีรูปร่างแปลกตา แม่น้ำใต้ดิน และห้องขนาดใหญ่ นอกเหนือจากความสวยงามตามธรรมชาติแล้ว ยังมีความสำคัญทางตำนานและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ซึ่งดึงดูดผู้ที่สนใจนิทานพื้นบ้านของ philippines โดยโลกใต้ดินที่น่าทึ่งแห่งนี้ ผสมผสานความมหัศจรรย์ทางระบบนิเวศเข้ากับเรื่องราวในตำนานท้องถิ่นต่างๆ ทำให้เกิดประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ที่การผจญภัยมาพร้อมกับจิตวิญญาณและมรดกทางวัฒนธรรม ความเชื่อมโยงกับตำนานของระบบถ้ำไม่เพียงแต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่อุดมไปด้วยตำนานและนิทานพื้นบ้านโดยในท้องถิ่นอีกด้วย ตามตำนานเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ของแอนนิโตสหรือวิญญาณบรรพบุรุษหลายตนที่คอยเฝ้าถ้ำและสมบัติล้ำค่า โดยอนุญาตให้เฉพาะผู้สมควรเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ ชื่อของระบบนี้มาจากเทพเจ้าทั้งสององค์คือ ลังกุนและ Gobingob ซึ่งเชื่อกันว่าปกป้องพื้นที่แห่งนี้ ทำให้ถ้ำแห่งนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อในตำนานท้องถิ่น เรื่องเล่าเหล่านี้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกมนต์สะกด เช่น คาเปส ยักษ์ต้นไม้ และ ติกบาลัง หรือสิ่งมีชีวิตครึ่งมนุษย์ครึ่งม้าที่อาศัยอยู่ในถ้ำ ซึ่งช่วยเพิ่มความลึกลับให้กับถ้ำเป็นอย่างมาก ถ้ำแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเทพเจ้าโบราณสถิตอยู่ โดยเน้นที่ธีมทางวัฒนธรรมทั่วไปที่ธรรมชาติถูกมองว่ามีชีวิตทางจิตวิญญาณนั่นเอง ความเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้รับการตอกย้ำผ่านชื่อของถ้ำลังกุน ซึ่งเชื่อมโยงกับตัวละครในตำนาน ถึงการผสมผสานระหว่างนิทานพื้นบ้านกับเอกลักษณ์ของภูมิภาค บทบาทของถ้ำในฐานะผู้ปกป้องพื้นดิน สะท้อนความเชื่อของคนในท้องถิ่นที่ว่า ธรรมชาติมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องทั้งสิ่งแวดล้อมและผู้คน ตำนานของมาบูติง บาทาลา ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดในนิทานพื้นบ้านท้องถิ่น ยิ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญทางจิตวิญญาณของถ้ำแห่งนี้ การปรากฏตัวของบาทาลาในเหตุการณ์สำคัญจึงบ่งชี้ว่าถ้ำแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นประตูสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเชื่อมโยงอาณาจักรทางกายภาพและจิตวิญญาณ ความเชื่อนี้เน้นย้ำให้ถึงสถานที่แห่งพร การแทรกแซงและคำแนะนำทางจิตวิญญาณนั่นเอง ถ้ำแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่สำหรับพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ ซึ่งมักจะใช้โดยหมอผี สะท้อนให้เห็นถึงความปฏิบัติทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องของคนในท้องถิ่น บรรยากาศลึกลับของถ้ำที่ห้องมีเสียงสะท้อนช่วยส่งเสริมความรู้สึกอันเป็นที่น่าเคารพ ทำให้สถานที่เหมาะสำหรับการบูชาสำหรับผู้เยี่ยมชมจำนวนมาก ระบบถ้ำนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่สำหรับการผจญภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเดินทางถึงจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงไว้กับมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย โดยเรื่องเล่าเกี่ยวกับถ้ำช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้ผู้สำรวจได้สัมผัสไม่เพียงแก่ความงามตามธรรมชาติของท้องถิ่นนั้น แต่ยังรวมถึงตำนานและประเพณีอันล้ำค่าที่หล่อหลอมเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอีกด้วย ด้วยความรู้สึกอันผูกพันลึกซึ้งนี้ได้โดยเฉพาะกับผู้ที่มีเชื้อสาย philippines ซึ่งทำให้พวกเขาซาบซึ้งในมรดกทางวัฒนธรรมของ philippines เป็นอย่างมาก โดยการเดินทางมาถ้ำแห่งนี้จะใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงจากเมืองทาโคบันเมื่อถึงเดินทางผู้เยี่ยมชมจะต้องลงทะเบียนที่สำนักการท่องเที่ยวท้องถิ่นและจ้างไกด์ท้องถิ่น เนื่องจากจำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยและเพื่อประสบการณ์ที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น การเดินป่า 1 ชั่วโมงอย่างปากถ้ำจะพาคุณผ่านความเขียวขจีอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้คุณได้เห็นสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ในภูมิภาคแห่งนี้ เมื่อคุณเข้าใกล้ถ้ำมากขึ้น ต้นไม้สูงตระหง่านและภูมิประเทศที่ขรุขระจะปูทางสู่โครงสร้างที่น่าทึ่งอยู่ข้างหน้านั่นเอง โดยถ้ำ Langun Gobingob นี้มีชื่อเสียงในด้านลักษณะทางธรณีวิทยาที่น่าประทับใจยิ่งนัก โดยก่อตัวขึ้นมาเป็นหลายพันปี ในขณะที่คุณสำรวจถ้ำนั้น คุณจะพบกับโครงสร้างที่น่าทึ่งมีความหลากหลายรูปแบบ โครงสร้างหินทรายที่สวยงามตระการตา ซึ่งส่องสว่างด้วยโคมไฟหน้า เป็นหนึ่งในลักษณะโดดเด่นที่สุดของถ้ำแห่งนี้ พื้นที่ที่กว้างขวางและเป็นมันเงาทำให้ดูเหมือนเวทีที่ยิ่งใหญ่อลังการชวนน่ามองยิ่งนัก ห้องบางห้องประดับประดาด้วยโคมระย้าขนาดใหญ่ สัตว์ป่าหลากหลายพันธุ์นอกจากค้างคาวนกนางแอ่นแล้ว ถ้ำแห่งนี้ยังมีสัตว์ที่ปรับตัวให้เข้ากับถ้ำหลากหลายชนิด ซึ่งช่วยสร้างความหลากหลายทางชีวภาพที่ไม่เหมือนใครให้กับพื้นที่แห่งนี้ โดยในเวลาที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชมถ้ำนั้นคือระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้งใน philippines ในช่วงเวลานี้ของปีเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเดินป่ามากที่สุด โดยมีเส้นทางที่แห้งกว่าทำให้การสำรวจถ้ำปลอดภัยและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น สภาพอากาศที่คาดเดาได้ในช่วงเหล่านี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของน้ำท่วมหรือทางลื่นที่อาจเกิดขึ้นในฤดูฝนอีกด้วย การเยี่ยมชมในฤดูแล้งทำให้ผู้เดินทางสามารถมุ่งเน้นไปที่ความมหัศจรรย์ของถ้ำได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลกับสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมในการสำรวจภูมิภาคแห่งนี้ ในช่วงเวลานี้ เทศกาลท้องถิ่นจะเฉลิมฉลองวัฒนธรรมซามานอน โดยมีการแสดงดนตรี การเต้นรำ และงานหัตถกรรมแบบดั้งเดิม การร่วมเฉลิมฉลองเหล่านี้จะเพิ่มอรรถรสให้กับการเดินทางอีกระดับหนึ่ง โดยให้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมของพื้นที่ที่ควบคุมไปกับความงามทางธรรมชาตินั่นเอง